สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดู ฟุตบอลยูโร 2024 นะครับที่จะจัดที่ประเทศเยอรมันดี ก็แบ่งกลุ่มสายออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ทั้งหมดมีอยู่ 6 กลุ่มนะครับ ดังต่อไปนี้นะครับก็คือกลุ่ม A ประกอบด้วยเยอรมันเจ้าภาพนะครับ สกอตแลนด์ ฮังการี และสวิตเซอร์แลนด์นะครับ กลุ่ม B เนี่ยจะประกอบด้วยสเปน โครเอเชีย แล้วก็อิตาลี อัลเบเนียนะครับ กลุ่ม C ประกอบด้วยสโลวาเนีย เดนมาร์ก เซอร์เบีย และก็อังกฤษนะครับผม กลุ่ม B นี่จะแข็งมากๆเลยกลุ่ม of Death เลยนะครับ แอดจะเชียร์กลุ่ม C นะครับก็คืออังกฤษนะครับ กลุ่ม D นะครับ <coughs> ผู้ชนะเพย์ออฟ กลุ่ม A นะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นใครเดี๋ยวจะดูว่ากลุ่ม A มีใครบ้างนะครับ ประกอบด้วยผู้ชนะกลุ่ม A เนเธอร์แลนด์ ออสเตรีย แล้วก็ฝรั่งเศส กลุ่ม E นะครับ ประกอบด้วยเบลเยียม สโลวาเกีย โรมาเนีย แล้วก็ผู้ชนะเพย์ออฟกลุ่ม B นะครับ กลุ่ม F นะครับ ประกอบด้วยตุรกี แล้วก็ผู้ชนะเพย์ออฟกลุ่ม C โปรตุเกส แล้วก็สาธารณรัฐเช็กนะครับผม ทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ 6 สายนะครับผม ก็รักใครชอบใครก็ต้องเชียร์นะครับผมแอดเชียร์อังกฤษนะครับ เชียร์อังกฤษแล้วก็ฮังการีนะครับ ก็สายบนเนี่ยจะแหมมีทีมแข็งๆเลยอย่างเงี้ยอยากจะเชียร์อิตาลีมากเลยอยู่กลุ่ม B อยากเชียร์อิตาลีแล้วก็เยอรมันเจ้าภาพอะไรประมาณนี้ อ่ะเรามาดูนะครับ <coughs> รอบเพย์ออฟจะมีอยู่ 3 สายนะครับ สาย A สาย B และสาย C สาย A นี่ จะประกอบด้วยโปแลนด์ เอสโตเนีย เวลส์ แล้วก็ฟินแลนด์ สาย B ประกอบด้วยอิสราเอล ไอร์แลนด์ บอสเนีย แล้วก็ยูเครน สาย C เนี่ยจอร์เจีย ลักเซมเบิร์ก กรีซ แล้วก็คาซัคสถาน ก็ใครเจอใครก็แอดทำไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะเตะอยู่ 2 วันนะครับ แต่วันที่ 26 นะครับ วันที่ 26 เนี่ย วันแรกในแข่ง วันที่ 21 มีนาคม แล้วก็เสร็จแล้วก็อีก 7 วันก็วันที่ 26 มีนาคมมาฟัดกันก็เอาแค่ทีม กลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C เอามาทีมละ 1 สายนะครับ เอาไปบรรจุลงกลุ่ม E กลุ่ม F กลุ่ม G นะครับ กลุ่ม A B C D E F นะครับผม ใช่ครับ ก็ กลุ่ม D กลุ่ม E กลุ่ม F เนี่ย จะนำทีมที่ชนะ Play Off นะครับ มาบรรจุไว้ให้เต็มนะครับ ก็ประกอบด้วยทั้งหมด 6 สายนะครับ ดังที่ทำ ตารางไว้ให้นะครับ ในแต่ละสายนะครับ ก็รักใครชอบใครก็เชียร์ เหมือนเดิมครับผม ฮังการีและอังกฤษนะครับแอดเชียร์อยู่ ถ้ายังไงก็ ติดตามกันนะครับคิกออฟก็เดือนมิถุนาถึงกรกฎาคมปี 2024 นะครับ สวัสดีครับ